พจนานุกรม จีน อังกฤษ ไทย จัดทำโดยผู้พิการทางด้านสายตา
อี พี ที่หก
อิว เสมอเสมอฟู่เจ๋อ อิว จุดจุดจุดฟู่เจ๋อแปลว่า to be responsible for ภาษาไทยก็คือรับผิดชอบโดย อิวคำเดียวแปลว่า because of หรือ due to ฟู่เจ๋อแปลว่า to be in charge of ถ้าเราเอาโครงสร้างไวยากรณ์ชุดนี้ พิมพ์ออกมาโดยคำเต็มในพจนานุกรมที่เราเก็บ เราเสียเวลาแน่ เราขอใช้คำย่อ Y F Z Y คืออิว ฟู่เจ๋อเอามาใช้ Y F Z พอเราพิมพ์ Y F Z ปุ๊บ ไอ้คำโครงสร้างนี้ก็จะปรากฏออกมาบน Spreadsheet
ตอนนี้เราอยู่ที่ชีตที่สอง นะครับ ที่ช่อง เอ หนึ่ง เราจะพิมพ์คำว่า Y F Z ลงไป พอเราพิมพ์ Y F Z ที่ช่อง เอ หนึ่ง ลงไป มันก็จะไปดึงฐานข้อมูลที่ชีตที่หนึ่งมา เป็น อิว จุดจุดจุด ฟู่เจ๋อ Google Translate ก็แปลให้เรา responsible for by เห็นไหมฮะ ที่ช่อง เอ ห้า บี ห้า มันแปลให้เรา ส่วนชีตห้าเราก็ดึงมา 这件事是由谁负责的 Who is responsible for this matter? Who is in charge of this matter? คำตอบ อิวจางฟาไฉฟู่เจ๋อ จางฟาไฉ is responsible for it. จางฟาไฉเป็นคนรับผิดชอบ นะครับ อันนี้เราสามารถดึงข้อมูลจากชีตหนึ่ง และชีตห้ามาเรียบร้อยโดยใช้ keyword อิวฟู่เจ๋อ อิวฟู่เจ๋อแต่แรกเริ่มเนี่ยเราใช้ keyword Y F Z เพื่อให้เร็วขึ้น โอเคไหมครับ เราใช้มือถือ Android ธรรมดาในการเก็บข้อมูลภาษาจีนอังกฤษไทยชุดนี้เท่านั้น